โดนนี่แน่
この世には
เอาละรุจีแกได้ตายไปแล้ว
当然などないのかもしれない。
เฮ้เฮ้เฮ้
全てが必然であるかのように。
อือ โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับมีเล่นในส่วนของทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นเลลี่โนตรึงโนก็อตกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเฮ้อลุงเลลี่นะฮะ ตึงเกินไปหรือเปล่าคนดูหลังจากที่พี่สุ่มมาได้นะท่านผู้ชมมันเป็นตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมเย้ very good อ่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะที่อยากใครอ่าใครอยากโหลดมาเล่นนะครับมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับลุงเลลี่โนตึงของเรานะครับคนดูเด้อโว้ว โกตีโคตึงเลยครับฟรีเอาละมาไปเริ่มกันเลยนะฮะคนดูนะเฮ้ยไหนอันนี้โอเคไปเริ่มครับ Come on baby let's good boy โคตึงโคก๊อตเราจะมาโชว์ตึงโชว์ก๊อตให้ดูนะตะลุงเลลี่นะฮะท่านผู้ชม เอฟที่สิบชับบอยฟิง มาเว้ยมาเว้ย เอ้ยไม่ภาพมันกระรั่วจังวะรอบนี้ สวย นี่นี่ครับเรียบร้อยครับ โคตึง อือ เอาเว้ย อือ มาดิมาดิ นี่แน่ สวย นี่แน่อือ เอาว่าเอาว่า สวย นี่ปล่อยฮาคิอือเป็นไงล่ะโคตึงโคตึง ตูงอูงนี่เรียบร้อยครับเออโคตึงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้ยลุงเลลี่ตอนหนุ่มแม่งโคตรโหดอะคนดูนี่มันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะบอกเลย นี่จับครับบีบสับหนึ่งสองสาม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เออเอาดิ อืออุ้ย สวยเรียบร้อยครับอย่างนี้หืม นี่ครับ <laughs> เอาดิเอาดิแชงครูสอย่างนั้นเหรอ ไอ้แต่ผมปรับภาพปรับภาพสูงสุดไว้แล้วนี่ทำไมมันเป็นงี้วะ แหวง นี่ดิหนวดขาวอย่างนั้นเหรอ มันหมดไวของแกแล้วหนวดขาวเออ เจอสตันเนอร์นะครับคุณดูนะ นี่ดิ เอาดิสวย เปิดฮาคิครับอืม โยไข่ สวย นี่นี่เอาไปดิเอาไปดิ ตัวเติงก็เติง วางเรียบร้อยครับอย่างนี้ จับเลยโดน skill หนวดขาวล่วง ไม่รู้มัน buff มายังวะ เออโดนติด stun อีกแล้วนามิ แฟงแฟงสวยครับ อือ ตาย <laughs> เดี๋ยวพาติด skill ไปก่อนนะคนดูนะ เรียบร้อยครับ โอ้ยโดนเลย skill ขี่ไปก่อน แฟง แฟงอุ้ย สวยอือ skill ไปก่อนครับ นี่ แทง สาบครับ เออโอ้โหกำลังจะ skill ได้เลย อืมอืม โดน เอาดิเอาดิชวง เออ สวยนี่สวนสวน เอาเว้ย <coughs> เออ เรียบร้อย โคตรึง ก็มานี่แคปก็มานี่แฮฟ ตรึงจัดตรึงจัด ดูก่อนผมดูได้อะไรอ่านี่ <coughs> ไปลุยต่อครับ เนี่ยพี่โคกก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เย้ มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้โหรอบนี้ได้เจอกับ ได้เจอกับฟูจิโชระนะทุกผู้ชมนะมีอีกหนึ่งตัวที่โหดนะครับคนดู เว้อกูโดนเลย โอ้โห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  ใจเย็นครับลุง อยากเกิดแต่โดนคุมกำเนิดซะงั้น อย่างเอ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอื้อ นี่เรียบร้อยครับ สวย เออจับมาครับบีบ แสดงฮาคิครับ แควง แควง ว้า ลุงเจแม่งตึงจัดเลยว่ะ โดน เออโอ้โหเอ๊ะทำไมมันไม่โดนมาเมื่อกี้นี้ตัวมันกระพริบได้ไงวะ โอ้ยกดไม่ทันคนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เอาเว้ยเว้ยรอบนี้ นี่ดิอุ้ยไม่โดนเฉยเลยว่ะ สวย แม่งเอ้ยผมเสียจังหวะมากเลยเมื่อกี้เนี่ย มันยังใช้ไม่หมดเหรอ นี่เนี่ยลุงโดนซอย เออ นี่เนี่ยครับเรียบร้อย สวย สวยครับเรียบร้อยตาย เย้ โดนไล่โดนไล่ โหต่อไปเจอ <coughs> เจอตัวตึงนะนี่คนดูผมบอกเลย ดูดิมันทำไง นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิ วัว เออโดนเข้าไปในคืนนี่ วิ โดนแสดงฮาคิเฉย เออ เออ อืม แม่งยืนนิ่มอ่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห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 เฮ้ยแก boost skill อะไรวะ มันมันขึ้นแรงอย่างไรวะคนดู นี่ดิ โอ้หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โอ้ skill อะไรอ่ะตายเลยเฮ้ยโหดอยู่นะเนี่ยลุงใช้ได้ใช้ได้ นี่เลยครับ นี่เลย โดนโอ้โหเว้ย เออ อะไรเหรอลุง
まずは酒だな。
สวย เอาดิ เอาดิลุงเรลลี่อย่างนั้นเหรอ อืออือ สวยครับ บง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 เอื้อโดนแผ่นหน้า
勝負は預けよう。
นี่ดิ มาถอะมาถอะ ไปมือมันไวจังเลยวะ นี่มือยังไวนะไอ้หนุ่มนี่ โอ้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  หุย
この世には
นี่มือโคตรไวเลยแกเคาน์เตอร์เก่งจังนะไหมไอ้นี่มันเล่นเล่นเลลี่โคตรเก่งเลยโคตรตรึงเลยเนี่ย อือเกือบตาย
まずは酒だな。
เฮ้
よく見ておけ。
โดนเอาไปคืน
弱き者よ。
เฮีย เลลี่แกน่ะได้ตายไปแล้วอือ อืมคืนตัดดวงอาทิตย์ หดจัด ตายไหมนะตายอยู่คนดูได้อยู่ได้อยู่ โพธิสีโพธิสี สวยครับ อืม ปัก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  โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดนเพรสซีฟ ถึงกระหลวง ไปเด้ไปเด้เรา ถึงกาหลวงเลย อ่าดูก่อนนะคนดู ต้องชนะสองรอบนี่หว่าเฮ้ย อีกสักรอบหนึ่งนะกันโอ้โหลุงเรลลี่เราไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย ไม่เป็นงั้นวะ ไป ตวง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  นี่วิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นเหรอ อุ้ย โอ้โห โดนพลังแห่งความมืด
無駄に耐えるな。
นี่เลยถีบไปก่อนเลย จับบีบครับสวย แหวง อือเฮ้ย โอ้โห เป็น step เป็น step อยู่ อืมอืม อือ เอาดิเอาดิ แทง โดนนี่แน่
この世には
เอาละรุจีแกได้ตายไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้
必然であるかのように。
อือ เอาเฮ้ยไม่ตายเฉยเลยว่ะ เรียบร้อย ตัวตึง If you see na boy fit อืม อุ้ย โอ้โห พี่ลง skill ก่อนเลยเหรอ พี่ก็โหดเกินไปนะจริงๆนี่เอ้า ทำไม skill ไม่ติดวะเมื่อกี้นี้ อืออืออือ ได้อยู่ได้อยู่ นี่เลยเป็นไงล่ะโดนครับสวยนี่ระบบเคาน์เตอร์เกมมันดีจริงนะผมบอกเลยลุงลิลลี่เนี่ยอือ
ものはない。
อือ สวยครับ แบง อือ เรียบร้อยนี่แน่อ้าววืดเฉย เฮ้ย เอาเรื่องจัดนี่ เรียบร้อย เก็บสามมันนี่คนดูดูส่งแล้ว If you see the boyfriend นี่เอ้า ฮอลสุดอ่ะ นี่แสดงฮาคิสวย ตึงจัด สวยจับหน่อยอือแม่ง skill แม่งเอามาใช้แบบ moment เดิมๆอ่ะเหมือนกับซาโบเลยว่ะคนดู
私に見通せぬものはない。
โดน สวย อือ เนี่ยเมื่อกี้เรากดติดได้ยังไงวะมันมีมันจะมี combo แฝงมันอยู่นะ นี่เมียนะจับบีบ เรียบร้อยโคตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย